ปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรองสามัญรุ่นใหญ่ลูกเสือวิสามัญเนตรนารี ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ยุวกาชาดกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมข้าพเจ้าดังนี้ ข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะเป็นมิตรกับคนทั่วไป และจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ข้อสามข้าจะรักษาอนามัยของตนเองและส่งเสริมอนามัยของผู้อื่น
ครับสำหรับขบวนลูกเสือสำรองวันนี้นะครับ นำด้วยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสามเสนนอกนะครับ และตามด้วยกองพันที่1นะครับกองพันที่1ประกอบไปด้วย จำนวน8โรงเรียน เสือสำรองและเสือสามัญนะครับ กำลังผ่าน ลำดับพิธีนะครับ ติดตามไปด้วยกองพันที่2ครับเป็นลูกเสือ สามัญรุ่นใหญ่ครับ เมื่อสวนสนามเสร็จแล้วนะครับขอให้พวกเราพักผ่อนนะครับเตรียมพร้อมที่จะเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราจะทานอาหารกันนะครับและเตรียมพร้อมจะเดินทาง ครับ เคารพท่านประธานในพิธี ทั้งหมด ตรง ครับขอบคุณครับ ครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีในวันนี้ด้วยครับท่านรองพยานทิพย์สุวรรณนะครับขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับครับท่านรองปลัดนินนาถนะครับขอเสียงปรบมือท่านรองปลัดของเราด้วยครับท่านรองปลัดของเรานะครับครับ ครับคุณอนัชชัยครับคุณอนัชชัยนะครับที่มีส่วนร่วมทำให้ภารกิจของเราในวันนี้เสร็จสิ้นลงไปนะครับ ตัวที่8เราก็จะกลับมาที่นี่อีกนะครับ
อ๋อที่นี่แหละครับเดี๋ยวให้
เดี๋ยวนั่งข้างในได้ค่ะ
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าพระเจ้าก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าพระเจ้าก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าพระเจ้าก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติ พระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง